มันไม่ตักก้นๆ ดีไหม มาตักบนโคกให้มันมาไหลมาเฮ็ดหยัง น่ะ ต่ำๆ นั่นน่ะ
ฮ้อนแดดพี่น้อง กำลังเริ่มตากข้าว ยายแต่พี้ฮอดพู้น ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง จักสิไปถ่ายไล่ใด มันแดด พู้น ยายไปฮอดพู้นพี่น้อง จักไปเห็นบ่เห็น ยายก็บ่เห็นหุง ผ่าแสงผ่าแดด ข้าวกำลังสวยเด้ ตากยายตั้งแต่หน้าบ้านจนฮอดพุ้นพี่น้อง มุมพุ้นล่ะ ยาย รถมาเทนี่ ก็เลยต้องเอารถดำแก่ไปเทก ข้าวงามอยู่พี่น้อง ตากผึ่งแต่แดดเฮาก็สิได้แดด แดดเฮาก็สิแก่ อึบ ตักลูกตัก ตักใส่รถดำแก่ไปพู้น ว่าสิตากไปฮอดหน้าบ้านก็เบ้อบ่ตาก เอาฮอดนี่ ยายกันเป็นยุ่มเป็นยุ่มเป็นย่อม พุ้นตาแล้วก็ตากไปพุ้นฮอดพุ้น ตักลูกตัก ตักลูกตัก แดดกำลังแจ่มแจ้ง เพราะว่าหมู่ยายมันมีต้นไม้หลายเด้ ถ้าบ่ 4-5 โมงเช้านี่ สิบ่ค่อยดีปานใด ตัก ตักไปยาย ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์จ้า เกี่ยวแล้ว ว่าทันได้ แต่ว่ายายก็หว่านแต่เดือน 6 หว่านแต่เดือน 6 มันก็แดงแจ๋แดงแก๊ด ก็เอาส่ำนี้แล้ว มันบ่คือนาน้ำนาตมเพิ่นดอก ได้ส่ำนี้ก็เอาแล้ว ตากำลังเคลียร์กับลูกอยู่ เพิ่นกองนี่เอารถมาเทกลง มันสิหนาจักหน่อย
ตักต่ำๆ
เทใส่รถดำน้อย บ่เป็นหยังดอก หนาแน่ก็บ่เป็นหยัง เวลาเฮาตากผืนใดมันบาง เฮาก็เปลี่ยนถ่าย แดดปานนี้ สองมื้อแล้วแดดคักๆ สุดยอดของแดด ย่างอ้อมไปพุ้นแหน่ เหยียบไปเหยียบมา ข้าวปลูกก็เลยสิบ่เป็นข้าวปลูก พ่อใหญ่อันนี้ลาวเว้ายากอีหลีเด้พ่อใหญ่ พู้นตากก็ยายไปฮอดพุ้นละพี่น้อง สองสามแดดก็เอาแล้ว อึบ มันห่มต้นไม้นี่แล้ว ตากไป ตากไป แก่ไปลูก แก่ไป เอาไปยายใส่แดดๆ กล้องยายจักว่าแจ้งบ่แจ้งดอก ได้ส่ำใดเอาส่ำนั่น ก็สิบ่ได้อยู่บ่ พอได้กินได้อยากอยู่บ่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายสิเคลียร์เฟียงเคลียร์หยังก่อน โอ้ย เป็นคือจั่งบ่แจ้ง เป็นมัวๆ โทรศัพท์มันเก่า